ขออนุญาตเจ้าของนาเซาฮ่มแหน่เด้อครับ เอ๊ะ เถียงหลังนี้เป็นแบบใดเนาะ เป็นแบบแปลกๆ มุงกระเบื้องอย่างดีตัวนี้ เถียงนามีฝาบ่ แต่แป้นมันๆ นี่แสดงว่ามานาประจำนี่ ฮอยใหม่ๆ มานาประจำ เถียงใหม่ๆ ขออนุญาตเด้อครับ เจ้าของนา นาพ่อปู่ ลูกหลานมาเซาฮ่ม ขอถ่ายวิดีโอนำจักคราวหน่อยเด้อ โอ้ นั่งเซาเมื่อย พู้นครับ บรรยากาศ ป่าอ้อย แถวนี้มีแต่ป่าอ้อยล่ะแถวนี้ โอ้ ปลูกผักขา ปลูกข่า ตะไคร้ ข่าตะไคร้ ต้มไก่นี่สบาย ต้มไก่ ต้มปลา ลาบ บักหุ่งจักหน่อยก็สิได้กินแล้วนี่ บักหุ่ง ป่าอ้อย เถียงนาป่าอ้อย ติดถนนดำ แต่ว่าเย็นดีหลาย มุงกระเบื้อง อิหยังนี่ ฮัง เป็นฮังนกนี่ มีแต่ฮอยคนมานั่งเซาเมื่อยตัวนี้ แปนแล้วมึงนี่ ข้างในบ่แปน พุ้น หม่องนั้นบ่แปน หม่องนั้นมีแต่ขยะ บ่แปนปานใด นี่ทางทิศตะวันตก โอ้ แดด โอ้ ขอบคุณหลายๆ เด้อครับ เจ้าของไร่เจ้าของนา ลูกหลานมาหาเซาเมื่อย หานั่งเล่น ถ่ายวิดีโอไปล่ะ <coughs> นี่ครับ เถียงนารูปแบบหนึ่ง อีกรูปแบบหนึ่ง โอ้ มีหลากหลายรูปแบบ เถียงนาก็ได้